มาแต่เช้าก็สิหลายอยู่เนาะ ยามบ่าย เอ้ย
ออกรายการหยัง
ฮะ
มาถ่ายออกรายการหยัง
อยากเบิ่งอยากเบิ่งแม่นบ่ อยากเบิ่งสิให้
บ่เจ้าบอกมาแม่ค่อยสิเปิดเปิดเบิ่ง
บ่ สวนต้นไม้น้องโพนี่ช่อง YouTube
ฮะ
YouTube
สวนสวนต้นไม้
สวนต้นไม้น้องโพนี่ เบิ่งโลด แท้หรือว่าบ้านสวนสอนสมนึกเด้อ <laughs>
สิได้เบิ่ง
ครับครับครับ ช่อง YouTube กำลังเป็นมือใหม่ งามงามงามนี่ดอกไม้ เห็นดอกไม้แล้วอยากงามอยากถ่ายโลด <laughs> สวยสวยสวย อันนี้ขนมหยังก็ฮึ
ปักหม้อจ้า
ขนมปากหม้อโอ้เข้าท่าเข้าท่า สูตรพิเศษ <laughs> ขนมปากหม้อ มาตลาดกับแก้มาตลาดกับแก้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแม่ค้าแม่ขายเพิ่นขายของ ยามเช้า ตลาดกับแก้ตลาดกับแก้ สวนต้นไม้น้องโพนี่ฝากกดติดตามในเด้อ YouTube ลง YouTube อะไรก็ บ่ช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่ ช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่ YouTube เพราะว่าเพื่อนให้มาประชาสัมพันธ์ตลาดกับแก้ให้แน่ว่าซั่น
แม่พุ่นเด้อแม่ตลาด
ครับ นี่ก็สิไปเรื่อยๆละ
ถ่ายไปยังปลาทู ถ่ายไปยังปลาทู ถ่ายรูปปลาทูไปยัง
ถ่ายไปให้คนเบิ่ง
หืม เพิ่นสิให้ซื้อบ่หรือแนวใด
ฮะ
เพิ่นสิให้มาซื้อบ่หรือให้มา
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ เนาะ มีไข่เยี่ยวม้านำ
มีเบิดคุแนวไข่เป็ดไข่ไก่มีเบิด
<laughs> ครับครับครับ ฝากเบิ่งช่อง YouTube สวนต้นไม้น้องโพนี่หน่อยเด้อ นี่ครับ โอ้ย เบิ่งได้เป็นตาแซ่บแท้ๆป่าขาวงามสะอาด สะอาดสะอ้าน
จานละห้าสิบบาท
อืม เลี้ยงเลี้ยงเองบ่หรือแนวใด
บ่ได้เลี้ยงได้อันนี้ปลาสูบกลางนา
โอ้
เพาะกลางนาเขาเซียนปลูกบัวนะปลูกบัวนาวเขาเพาะ
ปลาปลาสลิดเนาะ สลิด แต่อันนี้ซื้อมา อืม
แปดสิบบาท
งาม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 
อันนี้ร้อย
ครับครับครับ
อันนี้ห้าสิบบาท
อืม โอ้ย
นะคะ ทอดค่ะ
เยี่ยนก็มีสุดยอดแล้วนี่นะ เอาเอาเอาใช่ ประชาสัมพันธ์ให้บางทีคนอยาก <laughs> โอ้โห ผัดแซ่บแท้ๆมอกโคลี่ มอกโคลี่มอกโคลี่
เอาน้ำมัน
<laughs> ใจ
แพ็ค
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด คุณพระอายถือใจคักมักสาวเขา ห่างหรือไม่ตัวอายจะไม่เอา คงสุดแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา พาให้เฮา โอ้ยหักสาวเท่า บ่ได้เจ้าจนแต่ ตาย สวัสดีครับ ไอ้อย่างน้อ
โอ้หักสาวเฒ่าบ่นี่ โอ้หมด สารพัน
ยี่สิบค่ะกับเลขสิบบาท
นั่นนั่นกาแก้อยู่บ่ตลาดกาแก้อยู่บ่
คะ แม่บ่ตลาดสมเกียรติ
สมกาแก้เด้
แกอยู่ฝั่งนู้นเขาขายของมือสอง
โอ้แต่คนละอย่างอันนี้ตลาดสมเกียรติเนาะ
จ้า
โอ้ สมเกียรติสมเกียรติ งัวลาย สะอาดสะอ้านอืม ตลาดสมเกียรติสิ อืม ตลาดสมเกียรติตลาดสมเกียรติโอ้ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร
ไปจะหาได้ขายยี่สิบบาท
อะไรคะคุณพี่
ขายของสวยของงาม โอ้ผัก
อันแม่ค้ากับงาม
ผักก็งาม
แม่ค้าก็สวยเด้อค่ะ
อยู่
ผักก็งาม
เด้อ
คนก็งาม
ถ่ายแต่พัก
ครับ
ว่าบ่ถ่ายพวกพรีเซนเตอร์พักเนี่ยเนาะ
<laughs> ตลาดสมเกียรติติ
จากตลาด
อ๋อ สมเกียรติ สมเกียรติ อ๋อ ผักเยอะ ผักเยอะ
ผักสวย
ครับ คนขายก็สวย พูดหวานอีกต่างหาก
ๆตายแล้วเริ่มจะหมดแล้ว
<laughs>
อ่า
ครับ อ๋อ
รับอะไรไหมคะ
สมเกียรติ ตลาดสมเกียรติ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
แม่นี่แหละว่า
อีหยังจะถ่ายเอาหยังบาดนี้
ปั่นอย่างเดียวอันนี้
รับรับผ่าน
โอ้ คือเป็นตาหอมแท้
โยแซ่บได้มังมี
โอ้หมักมี่หมักมี่มีมีหยังเขาเอิ้นนี่
แต่สิกินบ่อะ
<laughs> กินบ่ได้เอาโลดบ่เป็นหยัง
ย้ำอยู่กับผู้บ่าวใจมาถ่ายเด้อยันลูกยันผัวอยู่เฮือนเห็น
ขอบคุณหลายๆ
บ่เป็นหยังผัวเห็นก็ได้
<laughs>
บ่ได้ย้านดอกผัวฮะ
ตลาดสมเกียรติได้เนาะเออ
จ้า
เออ เอาเอาเอาแม่ค้า ได้การแม่ค้า สมเกียรติ จบลงที่ขานี่แหละ <laughs> ตลาดสมเกียรติ <laughs>